เร็วทำไงทำไงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ได้บอก อ้อม go ฮึบ สัมผัสบอลเยอะๆสัมผัสบอลเยอะๆเอาไหมครับ โอเค ชื่อน้องอะไรนะลูก สมินดูนะอาจารย์ไม่ได้ให้อ้อม อาจารย์ให้เลี้ยงบอลไปตรงนี้ดูนะดูก่อน เลี้ยงไปปุ๊บ ปึ๊บดึงกลับโอเคแล้วก็เลี้ยงโอเคไหมครับแค่นี้ไม่ต้องอ้อมนะโอเค นิดนึง ฟังสมิธเวลาเลี้ยงฟุตบอลอาจารย์ต้องการให้เลี้ยงสัมผัสบอลเยอะๆเร็วๆเห็นไหม เห็นไหมลูกเห็นไหม โอเคไหมโอเคไหมครับ
อาจารย์ดูสิครับลูก
โอเคไหมลูกโอเคไหม เลี้ยงยาวอย่างนี้ไม่เอานะยาวอย่างนี้ไม่เอา ยาวอย่างนี้ไม่เอานะโอเคต้องการให้สัมผัส หลังเท้ากับบอลเยอะๆโอเคไหมครับ โอเคพร้อม พร้อมนะ โก้ครับ เอาเท้าเดียวเท้าที่ถนัดลูกเอาเท้าที่ถนัด อึบเหยียบดึงกลับโอเค ดีขึ้นดีขึ้น โอเค ถนัดเท้าไหน แต้มถนัดเท้าไหนลูก ถนัดเท้าไหนบอกก่อน เท้าขวานะดูนะใช้เท้าขวาอย่างนี้ ข้างเดียว เอาเท้าขวาอย่างเดียวโอเค โอเคไหมลูก โอเคไหม พร้อมพร้อมอีกเที่ยวหนึ่งไหนใครทำถูกเดี๋ยวให้กินน้ำเลยพร้อม โก้เร็ว สัมผัสบอลเยอะๆสัมผัสบอลเยอะๆโอเคดีมากโอเค
ดีลูกดีลูกค่อยไปลูก ค่อยไป
เหยียบบอล ครับ โอเคเร็วไปเร็ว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 โอเค
เอา ข้างขวาสิลูก
ทีนี้จะแข่งแล้วนะ เอาไปไหนพี่ กินน้ำโอเคโอเค กินน้ำบ่อยจังเนี่ยฮะ
ก็กิน
ไปเร็ว โอเคฮึบเร็ว โอเค โอเค มิด แต่ไม่กินน้ำเหรอโอเคเยี่ยม อากาศมันร้อนลูก
หนูไม่หิวเลยอ่ะ แบตหมดเลย
หัดทำกันสิลูกระหว่างรอหัดทำกัน
ไอ้บอลมันไม่เจ็บนะบอลมันนุ่มแล้วเนี่ย
เออหัดทำกันลูก
คนโตเตะ ข้าวกงเลยเหรอ
ครับ มาเร็ว
เขาทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้เลี้ยงบอลละทีเนี้ย
กินน้ำเยอะจัง น้ำไม่ก็เก็บเพื่อน แล้วก็จะหายน้ำแล้วทำอะไรอ่ะ
เลี้ยงฟุตบอลไงลูก
แล้วหัวเดินเหรอ
โอเค โอเค
ทำอะไรอ่ะ
ออกอะไรอ่ะตรงนั้น
แจ็ค
ฮะ
โอเคมานี่เร็วมานี่เร็วรีบมานี่
โอ้กินกาว
ดูนะมานี่มานี่หมดเลยครับมานี่เร็ว เร็วมานี่เลยมานี่เลยเร็วโอเคถอยลูก
ติ๊กนะ
เลี้ยงซิกแซกดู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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่มานี่ เริ่มเร็ว ดูโค้ชนะทุกคนเอาฟุตบอลวางไว้ ห้ามแตะฟุตบอลโอเคมาเร็วหน้ากระดานมาดูมาดู นี่เร็ว
เอ๊ะ
อย่าพึ่งดูนะ โค้ชจะให้เลี้ยงบอลก่อนนะเอาเท้าที่ถนัดก่อนนะลูกนะดู เท้าด้านในกับเลี้ยงด้านนอก โอเคไหมอันนี้คืออะไรด้านอะไร
ด้านใน
อันนี้ด้านอะไร
ด้านนอก
โอเคดู สองครั้งนะดูนะ ด้านใน1 2โอเคไหมด้านนอก1 2โอเคไหมด้านใน1 2 1 2โอเคไหมลูก แล้วก็เลี้ยงสัมผัสบอลเหมือนที่สอนเมื่อกี้เยอะๆโอเค นะเลี้ยงแล้วก็อ้อมแล้วก็ออกมา เวท อ้อมออกมาแล้วก็ไปต่อท้ายโอเคไหมครับโอเคไหม โอเคพร้อม ใครไม่เข้าใจยกมือ เข้าใจไหมลูก อากาศมันร้อนใช่ไหมโอเค
อากาศร้อน
โอเคใครที่ทำถูกแล้วก็ทำ ดี3เที่ยวให้กินน้ำเลยโอเค
สอบเที่ยวไม่เอากินน้ำ
โอเคไหม พร้อม go ทีละคนโอเคดีมากลูกไปเร็วโอเค โอเค
อ้าปะตัง
นั่นแหละดีมากไปเร็ว โอเคคนที่สองไปเลยครับ ไปเลี้ยงเร็วหลบไป นู่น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 เข้าช่องก่อนเข้าช่องก่อน โอเคเอาบอลไปไปเร็ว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 อย่าเพิ่งรอเพื่อน ไปครับโอเคอ้อมให้ได้ดีมากไป เร็วขึ้นเร็วขึ้นดีนั่นแหละโอเคไป โก้วินออกมาออกมาข้างนอกเลยเลี้ยงออกมาไม่ต้องขากลับไม่ต้องเลี้ยงโอเคมาเลย
นั่นแหละครับไปตรงไปนิดไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ดีมากลูก
หน้าขาไป
เอาเท้าอย่างถนัดอย่างเดียวก่อนโอเคไปเร็วเลี้ยงไปถึงนู่นเลี้ยงไปถึงนู่น เลี้ยงไปถึงนู่นโอเคเลี้ยงไปเลยลูก โอเคเท้าที่ถนัด ไปลูกไปครับเร็ว
บอกว่าเขาทำไม่เป็น
ถนัดเท้าไหนลูกถนัดเท้าไหน
ก็เชียร์เหมือนแข่งงานแข่งบอลอยู่
เท้าซ้ายโอเค
มาเร็วลูกไป
เร็ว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 
มา
โอเคเร็วฮึบฮึบ
ต้นใช้เท้าข้างเดียวสิลูก
ไปเร็วฮึบฮึบฮึบเร็วเร็ว
เอาเฉพาะข้างที่ถนัดข้างเดียวพอ
หลังเท้าฮึบไปเร็วเร็ว
เอา
โอเค
ตามนะ
อ่ะดูหยุด stop ไหนเอาอ่ะกลับมาลูกต้องมากลับมาลูกกลับมาลูกกลับมา
ดู
กลับมานี่ครับโอเคเราถนัดเท้าไหนเท้านี้ใช่ไหมเท้าขวาใช่ไหม ไหนใครถนัดเท้าขวายกมือไหนใครไม่รู้จักเท้าขวาตัวเองจับเท้าขวาตัวเองจับเท้าขวา เท้าขวาตัวเองอยู่ไหน
นี่
โอเค ให้ใช้เท้าขวาเท้าเดียวนะห้ามใช้ซ้ายโอเค ให้ขวาอย่างเดียวโอเคพร้อม go ใครได้แล้วเร็วขึ้น อันแหละโอเค ดีมาก พูดเลยไปคนที่สองไป โอเคเท้าขวาอย่างเดียวเร็วดีมากอึ๊บเร็วต้นเร็วได้แล้ว
โอเคเร็วไปค่อยๆไปค่อยๆไปครับ
อึ๊บโอเคไป ดีมากไป
ไปเก่งมากลูกเก่งมากลูกไป
นั่นแหละเท้าเดียวนะเท้าขวาโอเคซ้ายโอเคดีมาก
ไปไปลูกไปไปหน้าขาไปหน้าขาหน้าขาไป
ดี
เอ้ยขาเออ
ไปนั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อึ๊บเท้าด้านในโอเคโอเคไปเร็วดีครับถูก
นั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
โอเค
กลับเร็วกลับมาเร็วกลับมาเร็ว
ไปเร็วเร็วเร็วดีมากดีมาก
หน้าขาไป
ไป
ไป
เลย
ลูกไปเร็วหน้าขาขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียว
เร็วอึ๊บ นั่นแหละดีมากเร็ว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 อึ๊บ
โอเคโอเค
กลับมาเลยต้น
โอเค
โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่ารอก่อน
โอ้ ไปอยู่หน้าเลย
รอก่อนลูกมา
เบาๆต้นย่องย่อง
ดีมาก
ไปอยู่หน้า
ย่อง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 
เลย
โอเคมาเร็ว
โอ้
มากลับมา โอเค คนดีขึ้นดีขึ้นทีนี้ เหมือนเดิมนะทีนี้
เออ
เร็วขึ้นนิดนึงได้ไหมลูก
ได้ เคยได้
ลอง อยากจะเห็นเร็วขึ้นนิดนึงได้ไหม โอเคนะลูกเท้าขวาอย่างเดียวนะ
เออ
อ๋อ
เร็วขึ้นไม่ได้
ก็ลองดู
เร็วขึ้นไม่ได้
โอเคโอเคโอเคดีมากไปเร็ว โอเคไปฮึบ
ขวาอย่างเดียวโอเค
ดีฮึบเร็วเร็วเร็วนิดนึง
ดีมากลูกดีมากดีมาก
โอเคไปไปไปเร็วดีไปฮึบเร็วดีมาก
เอาไปไป เอาไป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 
เท้าเดียวเท้าเดียวโอเค ดีมากไปเร็ว
ไปขวาอย่างเดียวไปเร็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 ว
โอเคอึ๊บดีมากไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วกลับมา
โก้โก้ต้นเร็วฮึบไปเร็ว
กลับกลับกลับไปเร็ว
ไปเร็วดีมากเร็วโอเค โอ้ยเป็นเร็วเว้ยฮึบเร็วไปไปเดี๋ยวมาถึงนู่นเร็ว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 
ต้นหน้าขาอย่างเดียวต้นเบาๆย่อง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 
ขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียว
โอเค โอเค ดี
ไป
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวรอบนี้นะใครทำเหมือนเมื่อกี้นะ เร็วกว่าเมื่อกี้นะจะให้ไปให้พัก5 นาทีโอเค
เราไม่พัก
พร้อม
5 นาที
พร้อม
เราจะพักพันนาที
โอเค
เราไม่อยากพัก
ดีขึ้นนะดีขึ้นโอเคไหมครับ
ไม่อยากพักอ่ะเราไปเล่นตรงนั้นได้ว่ะ
ทุกคน ได้เดี๋ยวพอทำตรงนี้ดีจะให้ไปลงทีมตรงนี้โอเค โอเคไหมลงทีมไหม
จะให้
โอเค
เจอปังเราจะลงนี้ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้
โอเคพร้อมพร้อมเร็วขึ้นนะ
โอ้ไม่ได้เป็นอะไร
โก้ นั่นแหละ
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
เร็ว โอเค โอเค ทำได้ลูกทำได้เร็วทำได้โก้เร็ว
เอาเร็วลูกไป
ตีน้องต้นเลย
ทำได้ทำได้เร็วเท้าเดียวเท้าเดียวเท้าเดียวโอเคนั่นแหละดีเร็วไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคไปเร็วฮึบไป
ไปสิลูกไปเร็วไปเร็ว
โอเคฮึบ ไปอะไรต้นฮึบได้ไหมต้นได้ไหมไปเร็ว
เท้าเดียวลูก
โอเคไม่เป็นไรนั่นแหละไปเร็ว ไปฮึบ โอเคต้นดีมากเลี้ยงเร็วๆต้นฮึบ ดีไปไม่เป็นไรลูกไปเร็วไปเร็ว
เร็วลูกเร็วลูกเร็ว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 
เอา
ร้อน เตะบอลเลย
เฮ้ยอันนี้ออกมาไม่เกี่ยวไปเร็วโอเค อ่ะโอเคดีมากให้กินน้ำก่อนไปแป๊บนึงไปเร็ว
ไม่กิน
ดีมากเลย
โอ้โห แย่งน้ำเขาแย่งน้ำ
ร้อนไหม
ไม่เป็นไรหยิบเลย
โอเคไม่ร้อนใช่ไหม
หยิบเลยเอามือหยิบขึ้นมาเอามือยกขึ้นมา
ให้มันให้เขี่ยมันก่อนบ้านไปอาบน้ำไม่ได้ไหมครับ
เอามือยกขึ้นมาเลยจะเขี่ยไปไหนล่ะต้น เอามือจับขึ้นมาเออไปขึ้นไป
เปียกพอดีมันตกตรงนู้นนะครับกับตอนเย็นเปียกเปียกเลยครับ ไม่อยากอาบน้ำครับโอ้ยอยากอาบน้ำเลย
อยากอาบน้ำ พี่ตังแบ่งให้เฮียบ้าง พี่ตัง
อาจารย์ทำอะไร อาจารย์กำลังแบบ
เดี๋ยวโหพี่ตัง ให้เฮียบ้าง
ไอ้อันนั้นตัวเอง เย้ ไอ้ต้นนี่มัน เตะ บอล เออ จะไปชม
เดี๋ยวทุกคนมานี่ก่อนเลยเอาฟุตบอลวางไว้นี่เอาฟุตบอลวางไว้นี่ เอาฟุตบอลวางไว้ก่อน มาเร็วสี่คน
กินด้วยกินด้วยโอ้โหน้ำแบบว่าเหงื่อน่ะกินด้วยกินด้วย
บอลไม่เอามาบอลไม่เอามาไม่เอาบอลมาไม่เอาบอลมาไม่เอาบอลมา เอาไว้นี่เอาไว้นี่เอาบอลไว้มานี่ เอาบอลวาง เอาบอลไว้ที่เรือ มาที่เหลือมานี่มานี่มานี่เลยครับบอลไม่ใช้บอลไม่ใช้มานี่เร็ว
กินอะไรใส่หน้าเจ๊นะ
พอแล้วเป็ดสวยๆตัง รักรักกินมากพอแล้วลูก
ให้ป๊ากินบ้างค่ะ แบ่งกับป๊ากินบ้างนะคะ เก็บไว้ให้ป๊ากินนะคะ
แต่ไม่ค่อยเย็นแต่มันไม่เย็นนะ
เก็บไว้ให้ป๊ากินบ้างนะคะ นะคะ
ดื่มแล้วก็ดื่มไปดื่มไปเยอะก็ไปซื้อป๊าไปซื้อมาใหม่ ดื่มเลยดื่มให้มันหน่อย
ดื่มเลย
ก็ดื่มเลยค่ะ ไปให้ค่ะ กินเองกินเอง
เจ๊เขาจะแต่จะวิ่งไปหายายแต่เจ้ามันไกลเกินกว่าจะกลับกว่าจะมา เนี่ย
ชื่นใจ
ไปวิ่ง
เนี่ยแต่มันเมื่อกี้แต่จะวิ่งไปหายายตรงนู้นนะ
ทำไมอ่ะ
ตอนที่เขาให้พัก ให้ไปกินน้ำรอบแรก
ไกลไป
ไกลไป
อันนี้น้ำสตันอยู่ไหน
ไม่มีป้าไปซื้อป่ะแต่ห้องน้ำไปเห็นไหม
แต่เจ๊ไปซื้อ
เจ๊ไปซื้อ
อ่ะ